ออกรถไปแล้วมีปัญหาลูกค้าขับมาขายคืนนะครับเอามาสวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่ารูปหล่อใจดีครับผมพร้อมเสมอนะครับ พี่น้องมาโลดครับสำหรับ Toyota Avanza รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด เครื่อง หนึ่งจุดห้า เกียร์ออโต้นะครับโคตรสวยเลยนะครับภายนงภายในงามๆ ไมล์หลายอยู่ได้ไมล์ สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน โลนะครับ ตามการอ่าเขาเรียกว่าอายุของรถนั่นแหละครับพี่น้อง เพราะว่ารถมันอายุต้องเกือบยี่สิบอ่าเกือบสิบกว่าปีเนาะพี่น้องเนาะรถปี สองพันสิบเอ็ด อันนี้ปียี่สิบห้าแล้วรถประมาณอ่าสิบสี่ ปี สิบห้า ปีนะครับก็ยังคงสภาพสวยๆนะครับต้องเอากุญแจมาไขเบิ่งดิชุดตังชุดตึงสกงสเกิร์ตนะครับเฮาเฮ็ดให้อีหยังเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้ว ออกไปแล้วเขาว่ามันมีปัญหงปัญหาเฮาก็บ่ได้ว่าหรอกว่าแต่เอามามาโลดนะครับ พร้อมรับจบตลอดนะครับเกียร์อเกียร์ออตงออโต้สวยงาม ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ กระจกไฟฟ้านะครับสวยๆจัดให้เบาะหนังอีกต่างหากเห็นบ่ไอแผ่นยันรวยในรถยังอยู่อยู่เลยพี่น้อง มาเบิ่งห้องเครื่องบ่ว่ากันพี่น้องนะครับ ออกไปแล้วคนบ่มักบ่ชอบก็กสิว่าได้ละนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมหมด ร่องกงร่องแก้ม เครื่องเดิมๆครับ เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ คือหวานเป็นจังซี่นะครับยางเบิงรอบคันแล้วรถก็บ่ได้มีปัญหาเฉี่ยวชนกระแทบบ่มีนะครับ แต่ว่าเฮ็ดสีรอบคันนะครับไอ้บ่แม่นเฮ็ดสีหรอกเรียกว่าขัดสีขัดสีรอบคันนะครับ หรือว่ามองพี่มันหลุดก็เลยว่ารถมีปัญหาไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ คือเพิ่นออกไปนะครับ เพิ่นออกไปเวขับขี่ดูแลผู้ป่วยนะครับ ผู้ป่วยอยู่บ้าน ที่นี่ผู้ป่วยถึงขั้นวิกฤตนะครับเฮาบ่ฮู้ว่าสิแปลงสินทรัพย์อีหยังเขาก็เลยเอารถที่ซื้อไปเนี่ยครับแปลงสินทรัพย์นะครับให้เป็นเงินเพื่อกลับไปดูแลคนป่วยเหมือนเดิมนะครับ พี่น้องครับ จากทุกข์อยู่แล้วนะครับ มีรถนะครับไปปุ๊บก็ทุกข์อีกนะครับพอขายรถไปกับก็ทุกข์อีกนะครับชีวิตแห่งทุกข์ทุกข์ทุกข์เลยก็เป็นกำลังใจให้นะครับ พี่น้องครับบ่เป็นหยังขายได้ก็ซื้อคืนได้เสมอนะครับ ขอแค่ว่าเอาออกไปบ่ได้ไปแบบว่าโอ้โหชนหนักจมน้ำมาอะไรสภาพแบบนั้นเราก็ไม่ได้รับซื้อนะครับ แต่ว่าถ้ารถมันปกติมันรถมันเดิมรถบ่ได้มีปัญหาเอียงขนาดนั้นเฮาก็ยินดีรับซื้อกลับคืนมา เพราะว่าอย่างยามเขาอ่าอยากได้รถเขาคิดพ้อเฮายามเขาเดือดร้อนเฮาก็ต้องช่วยเขานะครับยามเขามีกำลังเขาสิซื้อรถคันใหม่เฮาก็ต้องนึกพ้อเฮาอีกคือเก่านะครับพี่น้องครับอ้าวมื้อนี้ขอบคุณหลาย ๆ ครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทขายเงินสดนะครับพี่น้องครับ แต่ถ้าจัดเงินผ่อนงวดก็ประมาณ สองพัน สามพัน นะครับ แต่แนะนำซื้อเงินสดเลยดีกว่า ง่ายๆ แฟร์ๆอ่าค่าแวตไม่ต้องเสีย เดี๋ยวเสี่ยยะจ่ายให้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ